เราเล่าเราร้าย เอ็ดรู้สึกโดนวีแน่เลย
คือเนี้ยพอพี่มากเลยคือเนี้ย มองมองซ้ายทุกคืนเลยนะ
มองมือทุกคืนเวลาด้วย
พอพอไม่มาพอมองซ้ายทุกคืนเลย
ผิดมาทุกอย่างอ่ะ
เวลาเปลี่ยนไปหมดแล้วนี่เนี่ย
ดีมาก
แล้วเริ่มเคลื่อนแล้วนะ
เวลา
เพื่อนเกินไปหมดแล้ว มาจะนำมาจะอะไรเลย
เลยไปอีก
เออ อี
ไม่น่าเลย
ไม่นะกินเลยเราคนนั้นนะ
มันก็สายไปซะแล้ว
อ่าเรากระต่ายก็กินไปแล้วเนี่ย
กินไปแล้วสายไปซะแล้ว
มามามาแต่แต่แต่วันนี้สักหน่อยนะ
วันนี้วันนี้เย็นนะวันนี้เย็นไป
แต่ว่าดีนะมาเทปูนก่อนไหมกันมืดแน่
มืด
นี่ถ้าผู้ผู้ช่วยไม่เร่งปูนผู้ผู้ใหญ่บอกมาสี่โมง
โอ้มืดเนี่ย สี่โมงมืด
เออ เฮียผู้ช่วยโทรเร่ง
ว้าว
อ่าอาจจะเป็น อาจเป็นเรื่องงอก็ได้นะ
ไม่ไม่แน่นะข้างหน้านะ
มองลอยดีมัน เฮ็ด เอาเอาก็เอาแน่มันจะเสียไงมันเสียไปเลย
ไหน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 แล้ว
แต่ไม่เกียงแล้ว แน่มันตายมันตายไปแล้ว
ไหนไหนไหนนะ
แต่ยอมตายอยู่แล้ว
ตายแน่ครับไป
อาจจะอาจจะวายชีวิตอยู่แล้ว ถ้าจะชีวิตถึงชีวิตก็เอา
เอ๊ะต้องนิ่งเลยไม่ต้องพูด นิ่ง
ถ้าเขาเอาชีวิตก็ต้องเอาอะนะ
จะนิ่งจะยังไงก็มีพิรุธ
ใช่ไม่ไงมันแน่มันแน่นะมันตรง
อ่า อ่า
อ่า มาลูกมาลามากินเห็นแล้ว อ๋อ ฮะ
หลาน
ฮะฮะ
โอ้ทันทันไทยลูกเนี่ยรู้
ฮะ ลงเชปะ
ตอนนี้นะ
ยอ
ร้านนี้มันปิดไหมทั้งคืนทั้งวันเลย
ทุกวันแล้ว
นะ
ตรงเนี้ย
เปิดอ่ะ
ไปซื้อซึมเพราะว่า
เปิดไปตลอดเลย
เขามี อันนี้คือฟิวคือฟิว
เออเขามีกระเรียน
เฮ้ยนี่ออกออกสองตาไว้นะรุ่นใหม่ท่านะ รุ่นใหม่ท่า
คนขับรถใหม่ อ้าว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  ว้าว วิว